พ่อแพรไหม พ่อแพรปิดด่วนเอา1,800พี่ พ่อแพรก็สวยนะนี่ พ่อแพรปิดด่วน1,800พี่ โอ้โห เหรียญประสบการณ์นะเนี่ย ปิดด่วนเอา 1,800 บาทหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ M16 รุ่นแรกปี 13มีไหมครับ สวยๆเลยนะครับ 1,800 นะครับ บล็อกธรรมดานะครับลอลิงมีขีดนะครับนี่ ถ้าเล่นต้องเล่นลอลิงมีขีดนะครับรุ่นนี้ ก็จะมีรุ่นแรกกับรุ่น2ด้วยนะอันนี้รุ่นแรกนะครับ มีไหมครับมีไหมครับ พ่อแพร วัดพิกุลทอง 1,800 นี่ครับ มีใครจะเล่นหนุมานไหม หนุมานนี้ทุนมาแพงจริงพี่ นะครับ สวยนะหนุมานนะครับ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ ลูกพระพายนะครับลูกพระพาย นะครับพระพายนี้น่าจะลมนะ ใช่ไหม พระพายนี่ลมใช่ไหมพี่นะครับ ถ้าไม่ตายนะลมมานี่ฟื้นนะครับนี่หนุมาน นะ เอา1,800พี่ชาย1,800แต่ก่อนออกมาใหม่ๆนี่โอ้โหแพงมากนะ 6-7 พันนะเนี่ย นะครับ แต่ว่าราคานี้เก็บได้นะพี่นะ เพราะว่าเป็นพระสวยนะหล่อได้คมมากๆนะครับหล่อได้คมมากๆข้างล่างอุดมวลสารด้วยน่าจะเป็นมวลสารเบญจภาคีนะครับ นี่ นะครับ 1,800 บาทมีไหมครับ นะครับ สวยจัดนะ เลื่อนสมณศักดิ์ไม่มีใครปิดล่ะ เลข36นะครับรวมกันได้9เนื้อนวโลหะนะครับป๋าต้อยเมืองนนท์เป็นคนสร้างนะพี่ ป๋าต้อยเมืองนนท์สร้างนะครับอยู่ในรายการเซอร์ไพรส์นะ อยู่ในรายการเซอร์ไพรส์มีแค่199องค์เท่านั้นแล้วก็สวยมากนะครับ นี่เหรียญหนาๆเลย ผมชอบเหรียญรุ่นนี้มากนะครับ นี่นะครับ ได้มา3เหรียญนะมีแต่เหรียญเซอร์ไพรส์ตอนนี้เหลือเหรียญเดียวแล้วนะครับ ไปสั่งกรอบมาก็ใส่ไม่ได้ <laughs> น่าจะได้สั่งใหม่นะถ้าไม่มีใครปิดนะครับจะทำเลี่ยม นะครับนี่สวยๆเลยนะครับผู้ใหญ่ในวงการพระเครื่องนะป่าต้อยเมืองนนท์นะได้มวลสารดีมากๆนะพี่นะครับ จัดสร้างรุ่นนี้นะครับแล้วก็เป็นรุ่นแรกที่ป่าต้อยเมืองนนท์สร้างพระด้วยนะครับนี่คือรุ่นนี้เลยนะ แล้วก็ไปสร้าง <coughs> เหรียญรวยนะก้าวดีของพระอาจารย์ต้อมนะครับน่าจะเป็นรุ่นที่2นะ นี่สร้างรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ป่าต้อยเมืองนนท์นะครับนี่สวยมากนะครับเหรียญ เนื้อนวะหนาๆเลยนะครับ เอา 1,700 บาทแล้วกันนะครับ ราคา ตอนนี้หลวงพ่อสุริยันก็ทำ พระนั่งเมืองนะ พระนั่งเมืองนะครับ สูง168เมตรอ่ะพี่ๆคิดดู หอโหวต101สูงแค่101เมตรนะ นี่สูง168เมตรเนี่ยพี่ๆคิดดู <laughs> จะสูงแค่ไหนนะครับ ตึกกี่ชั้นเนี่ยนะครับ <coughs>